เดินไหม หนึ่งสองสามยกไขว้สอง ย่อ เดินสอง baby เดินสาม baby ย่ำสี่ three way เดินขึ้นใหม่หนึ่งสองยก ไขว้สอง เดินสอง baby reverse baby reverse three way wide cross lock wide cross lock left turn เช็ดเช็ดชาซ้ายล็อก back ซ้าย ก้าวซ้ายหมุนมา V ซ้ายไป wide cross lock อีกรอบ ยก left turn เช็ดเช็ดชาขวา ล็อกขวา ดูด้านหลังถ้าไม่ได้ดูด้านหลัง V เด็กครับ left wide ขึ้นซิกแซกไป เด็กครับไป สัญชา บล็อกซ้าย cross left wide ไป หมุน เด็กครับสัญชาหนึ่งสองสามห้าหกบล็อกไป cross ผ่าบล็อกเดินขึ้นหนึ่งขอเสียงหน่อย ไว้สอง ย่ำสอง baby ย่ำสี่ baby ย่ำสี่ three way wide cross lock ไปยก left turn เช็ดเช็ดจ้าล็อก back ขวาก้าวขวาหมุนมา V ขาขวาไป เด็กครับ left wide zigzag ขึ้นไปหมุน step ไปสัญชาด้านหลัง ก้าวซ้ายบล็อกเด็กครับ cross ไป ขาซ้ายเดินชุดแรกยกเข่าไป ไขว้สองไป ย่อ baby reverse reverse three way เด็กครับ wide cross lock ไปเด็กครับไป left turn ไปเชิดชิดชาซ้ายล็อกซ้ายล็อกก้าวซ้าย V ขาซ้ายไป เด็กครับ left wide เฉียงขึ้นหมุน step สัญชาไป ก้าวขวาบล็อก cross behind เดินไปไป หนึ่งสองสามยกไขว้สองลงไปย่อ baby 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 three way wide cross lock ไปยก left turn ไปชัดชิดชา บล็อกไป ดีครับไป V ไป grapevine zigzag ขึ้นหมุน step knee turn สัญชาหนึ่งสองสามห้าหกบล็อกไป ดีครับ cross เดินขึ้นชุดแรกเดิน ดีครับไขว้สอง หมุนขึ้น baby reverse reverse ดีครับ three way wide cross lock ไปยก left turn เช็ดเช็ดชาซ้ายล็อก back ซ้าย ก้าวซ้าย V left wide เฉียงขึ้นหมุน ดีครับไปสัญชา บล็อกกลับไป Cross ไป เดินขึ้นชุดแรก เดิน เบรกครับไวสองย่อหมุนมา baby reverse reverse เบรกครับทีเว wide cross ล็อก เบรกครับ left turn ชัดชัดชาขาขวาล็อก ก้าวขวาวีขวาไป grapevine zigzag ดีครับไป step สันชา ดีครับ ไปดีครับ cross เดินขึ้นไป ยกเข่าได้แล้วขอเสียง หมุน baby reverse reverse ทีเว wide cross ล็อกไปยก left curl turn ขาซ้ายออกเช็ดเช็ดชาซ้ายล็อก back ซ้ายก้าวซ้ายหมุน วี grapevine เฉียงขึ้นไปเอาหมุน step ไปหันกลับ เด็กครับบล็อกหันกลับ cross behind ไป เดินขึ้นไปไป เด็กครับไว้สองมาย่อหมุน baby reverse reverse ทีเว wide cross ล็อกไปยก left turn ชัดชัดชาขาขวาล็อกไปเด็กครับก้าวขวาวีไป grapevine zigzag baby ขึ้นไปหมุน ไปหันกลับซัดจ้าก้าวซ้ายบล็อก cross ขาซ้ายเดินขึ้นไป